สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยามเย็นแล้วนะคะ นะหลังจากที่เรารำแล้วนะคะ เอฟ ซี กลับแล้วนะ นะดาดาก็ เอา เอา วัวเข้าคอกวัวเข้าคอกแล้วเพื่อนๆนู่น
สวัสดีค่ะ
เสื้อไปไหนแล้ว เสื้อแขนยาว เสื้อกันหนาวอ่ะ
ซักแล้ว
<laughs> อ้าวแล้วตัวนั้นเป็นไรไม่มากินด้วย
อ๋อ คือมันอิ่มแล้วมันกินน้อย
อ๋อ อ้าวอิ่มกันหมดแล้ววะนี่โอ้เรามาแล้วอิ่มหมดเลยเนาะ
อิ่มหมดแล้ว ไปแล้ว
อ้าว
ดอกไม้จริงหรือดอกไม้ปลอมนะ
จริง
ทำไม
กินอิ่มแล้วเหรอครับ
อิ่มแล้วค่ะ
มีน้ำมีน้ำ
อืม มีน้ำให้เขา
เอาเอาดู
มามามาอันนี้อะไรเป็นอะไรสองตัวนี้วุ่นวายเลยเนี่ย
เอาดู อะไรหยอกกันหยอกกัน หยอก
มาเด้อ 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 ไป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 
นั่นกินหญ้าแล้วนั่นไปกินหญ้าลูซี่แล้วบุญบุญรอด บุญรอดไปแอบกินหญ้าลูซี่แล้ว
บุญรอดมาทางนี้บุญรอด
เออมันกำลังอร่อยมันกำลังอร่อย
ยังไม่ถึงเวลาบุญหลวง
บุญรอด
ไปไปไปเข้าบ้าน
เร็วเข้าบ้านเร็ว
ไปไปเข้าบ้านไป
ไปเร็ว โอ้ย อืม
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ควิกลีควิกลีเข้าบ้านเข้าบ้าน please เข้าไปเลยเข้าไปเลยโอเคไอ้บุญรอด
ค่ะอ่ะบุญรอดบุญรอดแล้ว บุญรอดกำลังอร่อยเลยนั่นเห็นหญ้าแล้วมันเห็นหญ้าแล้วมันเห็นหญ้าแล้วนั่น
อ่า แอบกินแล้ว
เอ อกินแล้วกินแล้ว
อ้าว้
เอาแล ว
อ้าวแม่หายแม่หายอ้าว
เออเออ
อ้าวอ้าวโอ้
เอาเอาจะเข้ายังไงนี่จะเข้ายังไงนี่
โอ้ อ้าว ตามย่าชิไปแล้วอ้าวไม่ไม่เข้าบ้านแล้วเว้ยเฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ยแม่หาย
เอาสรุปแล้วคือยังไง
เฮ้ย
บุญรอด
อ้าวไม่เข้าบ้านเหรอ อ้าวแม่เองจะออกไปตามด้วยเหรอไม่ต้องออกมาเข้าไป
ไม่นะไม่ต้องมาไม่ต้องไม่ต้อง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เขาตกใจ
ไอ้บุญรอดมานี่
เขาตกใจกลัว
บุญรอด
ดูดิ
บุญรอดไปเล่นเล่นทางนู้นแล้วนุ่น นะมาเกี่ยวหญ้าให้วัวด้วยนะคะ
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ผ่านไหมเนี่ย ผ่านไหมเมื่อกี้ ผ่านผ่านได้เลย ได้แล้วบอก
<laughs>
น้องแอนพูดถึงว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
เอ้ามาแล้ว
ก็รอบหน้าที่แอนว้าวนั่นน่ะเอ็ดก็มันไม่ได้
เออกินไปกินอยู่ตรงนั้นแหละงั้นน่ะ
เดี๋ยวแม่มันจะออกมาด้วยนะ
ไม้เขาขังแล้ว
เพราะว่าเขามันเต็มแล้ว
เสือล็อกไม้ไปแล้ว
มาเกี่ยวหญ้ากันนี่ให้เกี่ยวนี่
อืมอืม
โหมันงอกใหม่มีแต่หญ้าสวยๆทั้งนั้นเลย
เออแล้ว
หน้าเดือนมกราคม
โอ้ อ่อนทั้งนั้น
เดือนหน้าลุ้นใหม่
เฮ้ยไอ้กินไม่ได้
เออนั่นแหละที่เขาไม่ให้เข้านะเอาไปเลย
เฮ้ยเกือบแล้ว
เอาออกไปไล่ไล่มันออกไปไล่ไปไปอยู่กับแม่มันนะเดี๋ยวมัน
ไม่ได้ เข้าบ้านเข้าบ้าน
เออเออ มันไปเยกอันนั้นเขา ไปเปิดประตูให้มันห้าวสิ
เออเองเนี่ย เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เออเกี่ยวไปเลยย่าเขียวๆนี่
มองหา หาแม่
เอาได้หมดเลย เขามีถนัดแล้วมันเอากล้องมาให้หน่อย
มา
เออเจ้าก็เกี่ยวบ่นึกว่าเจ้าไม่เกี่ยว
ถือกล้องไปถือกล้องไปด้วยกล้องต้องตามก้น
นึกว่าเจ้ามาโหย โดนผูกมือละได้มันมาผูกมือคน
เข้าบ้านมาแล้ว
เขามีถนัดเกี่ยวหญ้าค่ะแล้วก็ด่าเกี่ยวหญ้าค่ะ
เกี่ยวขาอย่าไปเกี่ยวเลยมันไม่กินหรอก
มอมอมอ
เขาจะไปเกี่ยวหญ้าคอมมัน
บุญรอดมานี่
อะไรมันไม่กินน่ะตามไป
ไอ้บุญเหลือไม่ต้องออกมา
หญ้าคานี่บอก หญ้าคานี่แหละหญ้าคานี่แหละมันยิ่งกินดี
กินเนี่ยคานะเนี่ยคาอ่อนแต่ว่าค่อยนะไม่ถนัด
อืม
แล้วเราไปเขามันตรงไหน
บุญรอดมานี่บุญรอดเร็วเร็วเร็ว
เบิ่งด้วยคอมมันนี่เดี๋ยวเรือได้ ค่อยนะไม่ถนัดคอมมันนี่เพิ่นเต็มมือว่า อ้าวแลนแล้วบัดนี้
ไปเข้าเร็ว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 ไปเร็ว
หลัง กับบุญรอดไม่เข้าบ้าน
เร็ว ไปเร็วเข้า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 
ไม่เข้าบ้านแล้วตกใจแล้ว
ไป เร็วเร็วเข้าไปไปไป
มันตกอยู่ล่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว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 
อะไร
งงอะไรนะหาแม่ไม่เจอหรือว่ายังไง
อะไร เอาเข้าบ้าน
เข้าบ้านมาแล้วแล้ว
โอ้ยจะมาวิ่งเล่นอะไรอยู่ข้างนอก
กินยาน่ะนะ
ไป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 เข้าเข้าบ้านเข้าบ้านไปหาแม่
มันหาทางเข้าไม่เจอ
มาทางนี้มาทางนี้โอ้ย มาทางนี้แล้ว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  มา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  แม่
ไปก่อนไปเร็วๆ
เรียกลูก
เข้าบ้านเข้าบ้าน บุญรอด
ไล่มาไล่มาไล่มา
บุญรอดไปเร็วๆ ไปเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้า เข้าเข้าเออ
เออ
โอ้ย
โอ้ย จะรอจนชั่วชีวิต ตราบชั่วฟ้ามันยืนมองแล้ว
ใช่เอาไปใช่เอาไปให้มันเลยนี่ เต็มเข่งแล้วเอาไป แล้วค่อยมาเอาใหม่
โอ้มีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลย โอ้น่ากินมาก มา
ไปให้มันกินสงสารมันนั่งรอรอเขารออยู่
เดี๋ยวให้มันรอบหนึ่งก่อนคุณผู้ชม เดี๋ยวสต็อปกล้องก่อน
พูดประดาฮอดพุ่นล่ะ ระวังงู กลัวงูทำให้ติด
ดาด้าทำไมไปไกลจังดาด้า
มามาดอนมาดอนหน้าอะไร
เดินไปเดินมารับห้าพันแล้วนะ
เออเดี๋ยวนี้นะนี่ ตามมาดูมันก็เขียวหมดทุกอย่างเลย เออเอาเขียวหมดทุกอย่างเลย เกี่ยวหญ้าให้วัว หญ้าท่วงเดียว เกี่ยวหญ้าให้โดงัว
นี่มันยากค่ะ
เออหญ้าค่ะ แต่เขาเขามีฐานะหญ้าค่ะไง
อืม
เออ เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้า อย่าท่วงเดียวอย่าท่วงเดียวเด้อมาเกี่ยวหญ้าเด้อ
<laughs> ข้ามอะไรนะ
ข้าไม่ได้ยืนคืนบ่ได้นอน
อ๋อ
ตื่นเช้ามาพอลูกมาไล่สด
บ่เป็นหยังหรอกแค่หมอลำนี่ตีสองตีหนึ่งก็ยังสู้ไหวเนาะ
ตอน หมอลำก็ยังสู้ไหว
เออเพราะฉะนั้นเพื่อวัวก็ทำให้เขาเธอ <laughs>
พวกงูกระทำ รวมรวมกันไปเลยหญ้าขาวหญ้าอะไรก็ทำกันหมดเลย
รวมรวมกันไปเลย
รวมรวมไปเลยเขียวเขียว
ตอนนี้ดาด้าเดินไปประมาณแปดสิบซอยแล้ว
ไปเรื่อยจะมาเอาตรงนี้เลยไปเรื่อยๆเสือ
เออไปทั่วที่ทั่วแดน
ไปเรื่อย
ตามไม่ทันเลยเหรอ ไม่ยายดานี้ผู้เหรอวะ
ๆเออ
น่า เขามีสโลแกน
ไม่ยายดาใช่ไม่ยายดาโตนมาแล้วสามหน่วยผู้
อ่า
ค่อยไม่เคยขึ้นภูค่อยเคยแต่คน
อืม ตะวันรับขอบฟ้าสวยมากๆเลย แสงสีทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะเนี่ยค่ะ ก็พากันมาเกี่ยวหญ้าให้วัวเนาะ นะวัวก็จะได้มีหญ้ากิน นี่แหละความน่ารักของสวนะที่อยู่ที่วังปู่นะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเยี่ยมชมคลิปให้ดูคลิปกันเยอะๆนะคะ วันนี้คลิปนะก็คลิปน้อยนะ เอฟ ซี คลิปแอนคลิปแอนคนดูน้อยนะ ก็ฝากดูด้วยนะคะทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ตอนนี้หน้าหนาวเข้ามาแล้วนะคะ หน้าหนาวเข้ามาแล้วนะคะ ข้าวก็กำลังเหลืองอร่ามนะ หลังจากป้ากลับมาจากกรุงเทพนะ ก็คงจะได้เกี่ยวหญ้ากันและงานนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังสุกแล้วนะคะจ้ะเดี๋ยวรอลุ้นนะคะ ว่าถ้าป้ากลับมาคงจะได้เกี่ยวข้าวกันหรือเปล่านะคะนะหน้าหนาวนะคะ ก็จะมืดเร็วนะคะที่นี่นะคะ
แดงไปหมดเลยเนาะ
ลูกบอกเสือบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับปริญญาลูกเดือนธันวานะ เอฟ ซี นี่นะคะอ้าวแผนกแบกกันมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยนั่นแผนกก็แบกกล้องนะนั่นอ่ะนี่ก็แบกยานี่ก็แบกก็ดีใจจะได้เกี่ยวข้าวแล้ว
ป้า
เอฟ ซี เอ้ยรอดกินกินยาก่อน
สว่างจ้าแล้วกินเลย
โอ้คุณแม่
สาครเพิ่มให้อีก
แม่สาครของคุณแม่สาครทั้งหมด
สาคร เพิ่มไฟมาให้อีก
อ๋อทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
อือหือ
ของเดิมสองเพิ่มอีกสอง
โอ้โหดูสว่างสวัยเลยสี่หลอดเลยท่านผู้ชม
ไม่รู้ว่าดวงอาทิตย์กับพระเออะไรนะหลอดไฟไหนแดงกว่า
นั่นแหละ
<laughs>
แดงแป๊ดเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
กลัวยุงกัด
เอากินลูกกิน มันไม่ให้ลูกมันกินแล้วก็ให้ใส่นะพอดีเลยนะ
เออ
เออเนี่ยแยกออกมาเนี่ย
เอาแบ่งกันเลยแบ่งกันเลยงั้นน่ะ
แบ่งเอาไปให้แม่
ดีแล้วดีแล้ว
ให้แม่มาเลย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ ฝากชมคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ